สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่กระทรวง กลาโหมนะครับ จะเป็นศิลปะแบบสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่กระทรวงกลาโหมนะครับ ดูศิลปะที่สวยงามนะครับ วันนี้จะไปวัดราชประดิษฐ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงก็ กลางทางมีวิวสวยๆก็จะถ่ายให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ เป็นอาคารเก่าแก่นะครับ จะเป็นศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับ ตัวนี้จะเป็น กระทรวงกลาโหมเป็น ศิลปะ ศิลปะอาคารแบบสวยงามเลยนะครับ แบบโบราณนะครับ ตึกสวยมากเลยนะครับ ทรงยุโรป กระทรวงกลาโหมนะครับ ทรง สไตล์ยุโรปนะครับ มี มีปืนใหญ่ด้วยนะครับ ปืนใหญ่เยอะแยะมากเลยนะครับ ศิลปะที่เห็นอยู่นี้จะเป็นของกระทรวงกลาโหมนะครับ ซึ่งศิลปะที่สวยงามมากนะครับ เป็น ศิลปะสไตล์ยุโรปนะครับ อันนี้ที่เป็นด้านข้างของกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็จะมีตึกยาวไปถึงโน่นเลยครับ รู้นะครับว่าเป็นเมืองไทยนะนึกว่าเป็นอยู่ที่ ต่างประเทศอยู่แถวยุโรปนะครับ เพราะว่าสไตล์ อันนี้เป็นสไตล์ยุโรป อันนี้ก็จะเป็น ตึกเก่าที่อยู่บริเวณ แถวแถวกระทรวงกลาโหมนะครับ เป็นตึกเก่านะ สวยงามมากครับ ที่เป็นศิลปะของสำนักพระราชวังนะครับ เนี่ยครับ ดูความงามกันนะ อันนี้เป็น สำนักพระราชวังนะครับ อยู่ตรงข้ามกับ กระทรวงกลาโหมด้านข้างนะครับ สำนักพระราชวัง สวยมากนะครับ ตึกแถวนี้จะเป็นตึกแบบ สมัยโบราณรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าทั้งหมดเลยนะครับ ตึกสวยมาก สะพานปีกุลนะครับอันนี้เป็น สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ แต่ก่อนสะพานนี้ไม่มีชื่อนะครับ พอดี เอ่ออยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ หมูนะครับก็เลยตั้งชื่อเป็น สะพานปีกุลนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าสะพานปีกุลสวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับสะพานปีกุล อยู่ติดกับคลองนะครับคลอง เขาเรียกว่าคลองเดิมนะครับ คลอง คูเมืองเดิมนะครับอันนี้เป็นคลองคูเมืองเดิม อันนี้เป็นสะพานหมู หมูนั่นนะครับอยู่ คลองคูเมืองเดิมนะครับ จะเป็นคูเมืองเดิมนะครับ เราจะไปที่ อนุสาวรีย์ หมูกันนะครับ สำหรับ คนที่เกิดปีกุลนะครับอนุสาวรีย์หมู เห็นไหมครับเดี๋ยวเราไปกันนะครับ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์หมูนะครับ พิกโมเมเรียนนะครับพิกโมเมเรียนนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่เอ่อเกิดปีกุลนะครับ ก็มา เอ่อ บูชา ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ รูปหมูนะครับ นี่จะเป็นอนุสาวรีย์หมูนะครับ ใครที่เกิดปีกุลก็มา สักการะบูชากราบไหว้ขอพรได้นะครับ อันนี้ได้เป็นหมูที่ ก็เอามาแก้บนนะครับอันนี้น่าจะใช่ อยู่ติดกับคลองเลยนะครับ คลองนี้น่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคลองหลอดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ครับวัดราชประดิษฐ์นะครับสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหารนะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ากันไปดูข้างในกันนะครับ ถึงแล้วนะครับวัดราชประดิษฐ์นะครับอันนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ด้านข้างพระอุโบสถจะเป็น หินอ่อนนะครับ มีวัดเดียวที่เป็นหินอ่อน วัดแรกของประเทศไทยที่ทำด้วยหินอ่อนนะครับ นี่เป็นวัดราชประดิษฐ์นะครับ นี่จะเป็น รูปปั้นหินนะครับ น่าจะมาจากประเทศจีนนะครับอันนี้ ราชประดิษฐ์นี้เป็นสถานที่ที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ กว้างประมาณเป็น พื้นที่เล็กๆนะครับ กว้างประมาณ สองไร่กว่าๆนะครับ แต่ก็ เต็มไปด้วยสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับ พระเจดีย์ที่สร้างด้วย หินอ่อนทั้งองค์เลยนะครับ เป็น เป็นวัดแรกที่สร้างด้วย เป็นวัดที่สร้างด้วยหินอ่อนนะครับ อันนี้มาชมความงามกันนะครับ หินอ่อนสวยแค่ไหนนะครับ เป็น ตรงฐาน เจดีย์หินอ่อนนะครับ พระมหาเจดีย์หินอ่อนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ จะมีรูปปั้นของ รูปปั้นจีนนะครับ ที่มาจากประเทศจีนตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เนี่ยครับ พระเจดีย์สวยงามมากนะครับ เป็นหินอ่อนทั้งองค์เลยนะครับ สูงตั้งงานเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ เสาข้างพระอุโบสถนี้จะเป็น หินอ่อนเหมือนกันนะครับ เอ่อมีความสวยงามและแปลก แปลกไปจากวัดอื่นมากเลยนะครับ แม้จะเป็นวัดเล็กๆแต่ก็มีความงามอยู่ในตัวของเขาเองนะครับ เนี่ยครับ เสานี้สวยมากเลยนะครับ เป็นเสาหินอ่อนทางอันเลยนะครับ ด้านข้างพระอุโบสถก็จะเป็นหินอ่อนด้วยนะครับ ด้านนี้ สวยงามแปลกตานะครับ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็จะรู้สึกจะร่มเย็นนะครับ รูปสมเด็จพระสังฆราชนะครับ พระสังฆราชเป็นสังฆราชที่โบราณแล้วนะครับ ตั้งแต่พศโอ้นานแล้วนะ สองพันสามร้อยสี่ร้อยนั่นนะ อันนี้จะเป็นหน้าพระอุโบสถนะครับ แต่ว่าวันนี้อุโบสถ พระอุโบสถไม่เปิดนะครับ เลยเข้าไปไหว้ พระองค์ประธานด้านในไม่ได้นะครับ ก็ดูด้านนอกไปแล้วกันนะครับ ความงามของด้านนอก พระอุโบสถไปก่อนนะครับ เพราะว่าด้านใน เขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะครับ วันนี้ ดูด้านนอกไปก่อน สิ่ง สวยๆงามๆที่แถว สนามหลวงนะครับ ก็มาหลายที่นะครับก็ วัดสุดท้ายที่มาที่นี่ก็จะเป็นวัด ราชประดิษฐ์นะครับวัดราชประดิษฐ์นะครับ อยู่แถวๆบริเวณสนามหลวงเนี่ยครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูคลิปของตาต้าพาเที่ยวตลอดมานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ